โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพลตำรวจเอกวิระชัย ทรงเมตตาพ้นตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ 31 สิงหาคม 2563 ให้ข้าราชการตำรวจพ้นจากตำแหน่ง โดยมีเนื้อดังนี้ ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกวิระชัย ทรงเมตตาข้าราชการตำรวจตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสำรองราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2563 เนื่องจากถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวนและขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 104 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พุทธศักราช 2547 ประกอบข้อ 8 วรรค 2 ของกฎกรมตำรวจว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือส่วนราชการใดหรือสำรองราชการในส่วนราชการใด พุทธศักราช 2548 ซึ่งสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งแล้ว บัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2563